สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน เข้ามาแลงมาเสียงดังหน่อยนะครับ ขาดหน่วยเซไปช่วงนี้ แกพักผ่อนก่อน มาแล้วครับ อาหารตามฤดูกาล ไฟมา ป่าเป็ง ไข่มดส้มเต็ง ผักหวานโพง นี่อู้กำนี้มันจะบ่จุไปเผาป่าผักหวานนะครับ <laughs> เฮาซื้อกาดนะครับ โอ้ นี่เป๋นอันผักหวาน หวานป่าหรือหวานบ้านพวกนี้ป้า
หวานป่ากั๋นนี่
ป่านะ
เจ้า หวานป่า
ครับ เฮาซื้อกาดมา
ซื้อลูกกาดบ่ ครับ บ้านเฮามีเนาะ
มัด
เจ้า มันเป๋นจะได้บ่ฮู้
มัดละ 20 บาท แต่บ้านเฮาเขียมเนาะ
เนาะ มัด 20 บาทเป๋นไงนะลูก
ครับ นี่นะครับ ป้าเขียวจะเด็ดก่อน เพราะว่า
ก่อนเนาะ
ใส่ตึงก้านมัน
นี่มันก็แข็งเนี่ย มันกิ๋นบ่ได้อะ
อ๋อ ก้านมันแข็งนะป้าเนาะ
เจ้า ใส่เอากับใบมันเฮาต่างเอาจ้อนเขาใส่ด้วย
โอ้ ครับ ตี้เด็ด
แมคโครกะ
<laughs> หมายคน ตี้เด็ดก็คือ ถ้าแก๋งผักหวานขาดอันนี้ไปก็บ่ได้นะครับ อันนี้ก็เป๋นไข่มดแดงนะครับ ช่วงนี้หรือไข่มดส้มเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจากกาดเหมือนกั๋นนะครับ ช่วงนี้เฮาบ่ได้ไปหา อันนี้เป๋นสองก๊อก ก๊อกละ 50 บาท อันนี้ก็เป๋น 100 นี่นะครับ ก็ถือว่าบ่แปงนะ ไข่มดส้มนะครับ เพราะเฮาบ่ได้หาเนาะ จ๋ำเป๋น
มันยากเนาะ
ครับ เดี๋ยวมาดู
มันครบก็จะให้ละ
ครับ น้ำพริกก่อนว่ามีหยังนะครับ แก๋งผักหวานนะครับ ครับ มาดูเครื่องนะครับ น้ำพริก เดี๋ยวชูรสใส่ทีหลังก็ได้ ก็มีพริกแห้งนะครับ กระเทียม อ๋อ ครับ จะไคร้นะครับ หรือตะไคร้ เกลือ กะปิ หอมแดง เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าไปสักหน้อยนะครับ เพิ่มรสชาติ ส่วนพวกผงนัว รสดีนะใส่ไม่รู้นะ ใส่ก็ได้ก้า มันตึงหวาน ผักหวานป่าเนาะ ขึ้นจื้อว่าผักหวานอยู่แล้ว
ใส่แล้วบ่
เนาะ
รสดีบ่
ครับ เออ มันจ๋างค่ะ ใส่ผงนัวให้หน้อยค่ะ
แกงผักหวานมันก็ต้องหวานแล้ว
เมื่อกี้ผมใส่แล้วบอกว่า เอาก้นเขาว่าเถอะ <laughs> ก้นเขาขาดบ่ได้ครับ ใส่น้อยผงนัว มาได้เริ่มตำน้ำพริกแล้วครับ มือน้ำพริกก็รออยู่หั่นละ จำที่ไอ้ <laughs> ครับ ไอ้บุญจำที่แล้วนะครับ มือน้ำพริกทีมงานเฮา มือหนึ่งเลยนะครับ <laughs> มือหนึ่งแต่กะ เปิ้นต้องมีครูนะครับ ก่อนตำน้ำพริกก็ต้องเอาให้สักบึกก่อน ช่องเฮานี่มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับเน้อ ครับ ช่วงนี้บ่ได้ออกนอกสถานที่นะครับ ก็เลยหาเมนูมาทำกั๋นตี้บ้านจ่าเสริฐ อึ๊บ
นี่ปาดออกกะ พูดนะ นี่นะ
แกงผักหวานนี่เขาจะใส่ต้นหอมตวยให้หน้อยนะครับ
พริกหมูจับบุรีก่อน
เออ เออ ใส่หมดนะ
ครับ ป้าเขียวว่าโอเคละ น้ำพริกลาบนะครับ ยังใส่สั่งได้นะครับเนอะ ครับ บางคนบางท่านอาจจะบ่ได้เข้ามาดูคลิปที่แล้วนะครับ นี่เข้ามาดูใหม่เนาะ นี่น้ำพริกลาบสดๆ เนี่ยนะครับ เราทำกันใหม่ๆ เลยนะครับ FC ท่านใดสนใจสั่งได้ อันนี้เป็นเบอร์โทรหรือเบอร์ ID ไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับ 0846122628 นะครับ นี่นะครับ ทีมงานเราทำไว้ช่วงต้อนรับสงกรานต์นะครับ ไว้ใส่ลาบ ใส่ซ่า ใส่ก้อยนะครับ ลาบหมู ลาบป๋า ลาบเนื้อ กับก้อยก็ใส่ได้นะครับ ยำกบ ยำไก่ ได้หมด หลากหลายนะครับ แต่เขาจะเพิ่มเครื่องเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ ประเภทกระเทียมมันยังใส่ลงไป เพราะอันนี้เขาบ่ใส่ เขามีแต่พริกเครื่องเทศนะครับ FC เปิ้นถามว่าเครื่องเทศมีอะหยังพ่อง นี่ครับ เดี๋ยวจะเอามาแกะหื้อผ่อนะครับ ครับ นี่นะครับ ลักษณะของเครื่องเทศนี่มีขายตามท้องตลาด มันจะรวมมาเลยนะครับ เป็นซองแบบนี้นะครับ ซองละ 5 บาทนะครับ นี่ก็เป็นเม็ดผักชีนะครับ จะอยู่รวมอยู่ในเครื่องเทศ
อันนี้เม็ดผักชีครับ
ครับ เทเลยก็ได้ตา เดี๋ยวก่อนจะตำครับ
แต่ว่า <coughs> อันนี้มันบ่แต๊เนาะ
เออ มันบ่ครบ
บ่ครบครับ
มีประมาณนี้ ก็มีอย่างพริกไทยดำ
อันนี้บ่ต้องจำเป็นต้องใส่ครับ
เออ นี่มันหอมๆ หวานๆ นี่บ่ต้องใส่
ครับ
เวลาเราทำลาบนะครับ
นี่จันขาวจันแดง มันขาดไอ้นั่นกำหน่อยเด้อ
ขาดหลายอย่าง
ขาดหลายอย่างครับ
มีข่าแห้ง ก็มีบ่าแลบเนาะ ฮ้องบ่าแลบ
มีบ่าแลบ บ่าแคนก็บ่มีครับ
ต้องมีบ่าแคนด้วย ถ้าเป็นเครื่องเทศ
อันนี้มีกับบ่าแลบ
นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้
พริกน้อยดีปลีก็มีครับ
ครับ ดีปลีก็ต้องมี
แต่ว่า
แต่ว่าเครื่องลาบเฮานี่ เฮามี
ชีวิตคนบ้านนอกนี่มันจะมีพริกน้อย ดีปลี จันขาว จันแดงครับ
ครับ มีหมด
ครับ บ่าแลบ บ่าแคน
ไอ้ตี้หอมๆ เนี่ยเฮาบ่ใส่นะครับ ตี้มันไหม้เนี่ย ไหม้อันนี้
ครับ ไหม้ตัวนี้ครับ
เฮาบ่ใส่ แต่ผมฮ้อง มันฮ้องอย่างเนาะ มันหลายอย่าง
ชะเอมครับ
ฮะ
ชะเอม
แต่
ครับ ชะเอม
ชะเอมกะ
มันต้องใส่พะโล้
อ๋อ แม่น อันนี้เฮาบ่ใส่นะครับ พริกลาบ เอานะครับ โอเคนะครับ FC ตี้ถามมานะครับ แกงผักหวานของเฮานะครับ ตัวนี้ โอ้ ตั้งน้ำรอเลย น้ำเดือดตะล่นตะล่นละ นี่จะเสิร์ช คนเก่าคนแก่แล้ว แกงผักหวานนี่ พะยมะ
นั่นผักนั่น
เดี๋ยวก็เอาพริกลง
ต้นหอม
ใส่ ไอ้นั่นน่ะผัก น่ะ
ผักละ
ผักละ
มีโกงว่ะ
เอ้า มีเนาะ
ครับ
มีเหรอ
ใส่ไหนจ๊ะ
ใส่ผักละแล้วกันละ
อ๋อแหละ ผักละหรือผักชะอมนะครับ
อุ้ย ไปเก็บไหม
แหม
ละ รู้จักไหมผักละ
ต้องเป็นลูกกะลักกักเก็ก อุ้ย ไปเก็บได้โอกาส อุ้ย ก็ไม่สายเนาะ เป็นอย่างน้องเล็กเอ้ย ทำไปเถอะ
อุ้ย เจ้าอยู่ ไปเปิ้นไป ไปย่ำผักกันเนอะ
ครับ เครื่องแกงเอาลงไปละครับ
เราใส่สักสี่ห้ายอดก็มันก็หอมเอาแล้ว
เอาใส่เอากินเนาะ
ใส่นักบึด อันจะหายใจหากันลำบาก
เออ จะไปธุระกันอยู่นะ ซื้อแถวนะครับ โอ้ คนนี้แตะ นี่กำลังได้กินครั้งแรกก้าปีนี้ครับ เปิ้นบ่จะโล่งแล้วกะผักหวาน
หลุดมือเห็นเนาะ
<laughs> ทำมือเลย สุดยอดแล้วเถอะ ครับ
แอปป่ายายแอป
ครับ ตามอะไรก็ครับ
เอาต้นหอม เอาดอกหอม
ต้นดอกหอมนี่นะ
ครับ
อ๋อ ใส่ก่อน ก่อนเปิ้นเลย ครับ
อันนั้นมันเปื่อยเร็ว
ครับ ผักหวานมันเปื่อยเร็วเนาะ
ครับ
นี่เมนูง่ายๆ เลยนะครับ แต่พูดถึงผักหวานมันก็หายาก แต่บ่าเดี่ยวคงจะบ่ยากแล้ว มีคนปลูกได้เนาะผักหวานบ้าน
ครับ
ผักหวานป่า
เกษตรเป็นนักครับ
ครับ
มันจะแม่นผักละนั่น
คลิปตี้ผ่านมานะครับ ตี้ยำกบมันเนี่ย พอดีน้องเปิ้นมาแอ่วหาก็มาถ่ายคลิปก็สุมาอภัยด้วยนะครับ บ่เป็นหยังนะ น้องเปิ้นใหม่อยู่นะครับ เออ นะครับ ครับ
เนี่ย สองยอดแต่
เอามานะ ใส่หม้อกินอย่า น้องด้าอีเนาะ นะครับ เปิ้นความตั้งใจเปิ้นสูงนะครับ แต่เปิ้นบ่มีเวลา แต่เปิ้นคงจะบ่ฮู้วิธีการถ่ายทำเตื้อนะครับ เปิ้นอาจจะแทรกเข้ามาเวลาเฮาถ่ายทำก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับ ณ ที่นี้ตวยนะครับ
เพื่อนนี่
เดี๋ยวนี้ต้องอาบ เดี๋ยวไปถึงต้องอาบน้ำก่อน
<laughs> ได้ข่าวอาบน้ำ 2 วันแล้ววะ <laughs> เอาไปเจ้าเอา ช่วงนี้หนาว อากาศเย็นเริ่มเข้ามาแหมรอบ
เดี๋ยวครับเนาะ
ครับตา
ครับ
อ๋อ นี่ร้อนกำ
เย็นหน่อย
ครับ
ครับ
แต่มันก็เมาตัวเองอะ
<laughs> ว่ามานะเนาะ
รับ
เออ อ่ะ ร้อนกำนะครับ
แต่อาบน้ำแล้ว
อ้าว ตาอะไรครับ
ครับ ครับ ครับ
เออ
ครับ
ครับ
นี่ผักใส่แล้วครับ
ครับ ผักหวานนะครับ กับผักละ หรือผักชะอมใส่ไปนิดหน่อย
ชะอมใส่นักแต้มนักมันได้ครับ เดินไปกลางข้างกองนี่ ตามปะหัวบ้านหางบ้าน ครับ
อุ้ย ตักห้ามาสักจ้อนเนาะ ใส่ให้หน่อย
ปลาแดกน้ำเนาะ
นั่นแหละปุ๊กแมวมา
ใส่ปลาแดก ปุ๊
ของแสบหลายวะนะ
กนั่นน่ะแซ่บ
โอ้เหมือนนี่นะ
เลิก
ครับ
แฟนคลับปัญหาว่าห้าพระเขียวเปลี่ยนเลี้ยงเป็นแล้วนะครับ แต่ชุดก่อนนะหมดลึ่งนะครับที่เขาเคยทำไว้ นะครับ
เวียกระปุกเหม็นๆนี่ก็ว่าหอมจะตายเหม็นอยู่นี่
พวกเป็นเวนนี่
บ้านไผ่หอมวะ
หน้ามันอ่ะ เนาะตัวบนนี่กะไปตรงนั้น
ใส่ตัวเห็นหน่อย
ก็ว่าเป็นปีเขาเอาฮื้อมันอันนี้
ครับ
เนี่ยตัวนี้ล้ำทางบนเนี่ย
ไอตัวเป็นก้างนะ ตัวเป็นก้างนะ
เป็นอย่างอ่ะการเขาหีบไข่มดส้มนัก <laughs> เอาก้างติดคอไอ้ฟอง นี่หนูไม่แหมหน่อยแล้วครับ ปัดตับปัดตับปัดตับ
เอาละครับ
กระจายเก็บอุ้ยกระจายเก็บห้ามันหอมแล้วไหม
เนี่ยตา
<laughs> แมงวันจะมา
เออพูดหน่อย
ไข่มดแดงครับ
ครับโอ้ขาดมาได้เนอร์ครับเนอร์
ตัวนี้สุดยอดครับ
ครับ
ครับไข่มดแดง โรยลงไป
ครับ มือขอพงน้อยน้อยหน่อย
ผมดูว่า
โอ้ โห ดักก้อนเป็นคนกำมาเลยทันทีอ่ะ
นะครับ
บอ
พอดีครับพอดีพอแล้ว
ไม่ใช่หลาย
ปลด
ครับครับพดเลยครับ
ทันที เอา มานะครับเมนูแซ่บๆประจำฤดูกาล
จิ้มก่อนได้กันนี่
ไอ้ ไฟมาปลาปิงนะครับ ไข่มดเส้นส้มเต็งผักหวานปรุง
โอ้จังเกลือครับ
นึกว่าแล้ว
ไม่ใช่เกลือตำ
ฮะ
เกลือ
ไม่น้อยเหรอใส่หนักใส่มันนัก ถ้าจะหลายเนาะ
หมดเลย
อ๋อ เอาน้ำปลาใส่เอาบดค่ะ
หมดเลย
หมดแล้วครับวัตถุดิบเอา เครื่องครัว
ละ เอาละครับ
ตามครับ
เดี๋ยวก็ว่ากันเนาะ พอดีปดครับ
พอแล้ว
อ้าวปด
ครับผม
ครับผม ปดนี่หมายความว่ายกออกจากเตานะครับปดนะครับ
ครับผม
FC บางท่านมันก็บอกว่าขอซับไทยได้ก่อนเนี่ยมันคงจะยากน้อยนะครับ แต่ก็ดีนะครับมาได้มา เฮียนหู้ตั้งภาษาเหนือเนาะมันค่อนข้างดีแบบว่า กำยากๆเขาก็จะแปลขึ้นตัวนะครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้ ขาวโจ๊ะ
ครับ ปัดโธ่
หอมห้าเนาะ หอมร้าย
น้ำมันไหลอีก
มันได้
ตักในนะ
น้ำใส่น้ำตา ไอ้น่ะเอาก้างป่าใส่ก็ได้เนอะเพื่อไอ้บุญตักไข่มันส้มนะขำคอลอง
เนี่ยน้อยเดียวแต่
มาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ครับผม
ครั้งแรกในปีนี้นะครับ แต่ก็จะใกล้ฤดูกาลแล้วเนอะ ขุดขี้เบ้ากับขุดแมงมันนะครับ
สมอครับ ใส่ตัวนี้นะ สุดยอดเลย
แต่ขี้เบ้านะ
ใส่ผักชะอมหรือว่าผักละเนาะ
ครับ
ผักหวานสมอ
ครับ
โอ้ สุดยอดของมันเลย จู้ของมัน
แต่ ป๊าด เราจะให้ตาเสิร์ชชิมก่อนนะครับ อ้าว ตาเสิร์ชครับ โอ้ ตาเสิร์ชบอกของยอก ผักขี้เหล็ก
ผมปวดครับ
ผักขี้เหล็กนี่เปิ้นบอกว่าจ้วยอันหยังก็ เป็นยานอนหลับอย่างดีเลย เด็ดนะ จะไปลืมของกินเขาครับ หลากหลายเมนูครับ ค่ำมาแลงมานะครับ
ครับ
ไออุ่นอุ่นนะตา
มันฮ้อน
ขุดมาใหม่ๆ เนาะ
แม่น โอ้ย เอ็นดูเอฟซีแต่เฮ้ย
ปี ผสมหรือว่าไข่มดแดงครับเนาะ
ครับ <coughs> หวานป่าแต๊ๆ ปีจะได้กินครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ประเดี๋ยวมันมีผักหวานบ้าน เปิ้นเอาผักหวานเนี่ยเปิ้นเอามาปลูก ไปเพาะปลูกก็ได้นะครับ
อันนี้ของป่าครับ
ครับ
ของธรรมชาติ
ครับ
มันฮ้อน เป่าคาถาหน่อย
<laughs> นึกว่าจะแน่
ผมเชื่อผักหวานเนาะ
ครับ
ใส่ไปมันปอใส่ไข่มดแดงครับเนี่ย มันก็สุดยอดแล้วครับ
ครับผม
โอ้โห การันตีแล้วครับ
ครับ
ล้ำขนาดครับ โอ้โห
เหี้ย โอ้ย มาขนาดนี้หนังยิ้มมานะ
กินได้
อย่างใครวุ่นได้ แต่นี่ หานั้นเพิ่งหงุดใส่หงุดใส่
เมื่อวานกินจะได้
อี แต่นี่ หนึ่ง สอง ไอ้กำมาไหน อื้อหือ ไอ้
ไม่ได้นอนว่ะ
อี
แกงผักหวาน
ทำไมอ่ะ เกี่ยวกันยังอ่ะ
แล้วก่อน เจ้าจมหรือเปล่า
เจ้าจมเลย เออ ว่าหิวได้ตักไข่หมด <laughs> จากเนี่ยแต่ก่อน
ข้าเจียวนะ อุ้ย
เออ เอาอีกหน่อยกัน
ก็อะไรพวกนี้มันจัดการนี้กันนะ ตักแม่
ได้อาบน้ำ 2 วันนะ วันนี้ต้องอาบ
โอ้ ออกสื่อเด้อ
ออกได้กะเป็นหยัง
เนาะ
เป็นหยัง
โสดกะ
ผมได้อาบน้ำ ของผมบ่ได้อาบ
เออ แม่น
เป็นหยัง
อ่ะ ประหยัดน้ำไป 2 วัน
น้ำประปามันลุ
คนมันเมาเนาะ นอนอย่างเดียว
เออ พักผ่อนเนาะ
เออ พักผ่อน
ครับ ทีมงานเฮาเนี่ยจะไปสักวันน่ะ วันเสาร์วันหยังวันนะครับ ออกล่ากันเห็นน้อย ตอดแหกัน
โอเคพอแล้ว
ไอ้มัน บอกเอาหนูทอดใส่
จริงว่าใส่ไปแห้งด้วยกันได้นะครับ อันนี้เราใส่อันนี้มันก็ถึงล้ำละ
นี่
นะ
แกงก็
แกงผักหวานนี่
ใช่
ปล่อยกุ๊ก
แกงผักหวานได้เนาะบ่ได้ใส่สักอย่างเนาะ
ใส่ไข่มดแดงครับ
ใส่ไข่มดแดงได้
ใส่ไปแห้งเนาะใส่ได้นะครับ
เนี่ย
ใส่เงี้ย
เอาตา
ใส่หลายๆอย่าง
ตับ บุญมัก นี่มักต้นหอม คิวอ่ะ ตับหมู คิวนะฮะ
สุดยอด
เออ
อีกา
เออ
ถึงว่า เป็นไอ้บุญหวานนอนนอนเนี่ยนอนได้ยะ
โอเคเหรอ
โอเค
เออ การันตีละโอ้ยมาฟังยกนะเป็นไงบ้าง
อ๋อครับ
นี่ เคยกินก็
ก็จะได้พนันแม่กับแกงได้พริกเพิ่ม
อ๋อมีหลากหลายเมนูที่เซียนอุ๋ยมันบ่เคยกินมันอยู่ทีมงานนี่กินหมดนะครับ <laughs> อ้าวก็นี่เป็นคลิปหนึ่งนะครับ และคลิปต่อไปกับช่องชีวิตคนนอก FC กันแน่ป่านะครับเนอครับติดตาม ยังไงก็ฝากนะครับนี่นะครับน้ำพริกลาบ ของทีมงานมีนายเฮานะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ติดซองนะครับคงจะเห็นชัดอยู่นะครับตะกี้เนาะ ครับ เอาอยู่นะ
จับกล้องจับ
เอออ่ะ ครับ นี่ก็185หมอ <laughs> สูตร ขอบคุณพี่สาวนะครับเนอะผมส่งแก้วมาให้ไปเอาแก้วมาให้ผมจะส่ง เพื่อขำตีเลยนะครับยังใจอยู่ จัดกระจายไปหลายตีเพราะว่าเปิ่นหันมันงามไปเลยขอไป จับเป็กพอดี
เดี๋ยวไป
กินเลยเนาะเป็นปองปีปองเดือนสำหรับเฮานะบางคนอื่นเปิ่นกินเขาจะกลายไปแล้วครับหลายคาบละ มันเข้ากันนี่ดีกันนะ หวานนี่ออกมันหวานเนาะ มันครบใส่ไข่มดแดงตุ๊บตับตุ๊บตับ
จะใส่ขี้เบาจะใส่ขี้เบาสุดยอดกว่านี้
เยอะ ใกล้ถึงฤดูกาลแล้วคุดกี่เบ้า
ใส่เป็นตัวเลย
ครับกับมัน แมงมันเนาะเขายังไม่ได้คุดเตือ เดี๋ยว FC เดี๋ยวทีมงานตั้งอย่างก็ ยังหอมเดี๋ยวจะมาคุดเป็นว่าเซียนละ สุดยอดนอน เด็ด
มันสาบ
ครับอันนี้ก็แหมมึงเมนูนะครับแกง
จานเขาก็
โอ้โหขนาดเขาผมบอกจะมาขึ้นไหน
ผักหวานปลา ใส่ ไข่มดแดงหรือไข่มดส้มนะครับ โอ้ เหมาะขนาด เข้ากันได้ดีนะครับ หน้านี่ฤดูนี่นะครับเนาะ ครับ ก็ขอบคุณนะครับ คนที่เข้ามาดูเนาะ ใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามหื้อตวยนะครับ กับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องก็คือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่สั่งน้ำพริกมานี่จะเริ่มทยอยส่งไปเรื่อยๆ นะครับ ให้สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ เน้อ ของมีจำนวนจำกัดนะ เดือนนี้นะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
เอาเฮ้ยก่อนนะครับ เอ้ย
นี่ก่อน
<laughs> เออ คิดถึงมึง <laughs> เออ นั่นเถอะ ครับ